สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอันดามาตามน้องอันดาโค้งสุดท้าย น้องอันดาบอกเลขสามตัวหางเดียวพี่น้องเฮาไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องอันดาบอกเลขตัวใดไปเลยค่ะ วันนี้มาตามน้องอันดาโค้งสุดท้ายคือว่าดอกหักแต่เมื่อคืนนี้นี่ข่าววันนี้น้ำติลูกเป็นยังคืนนี้น้ำทำไมถึงหนีน้ำ
มีนะ
น้ำท่วมเขื่อนแตกอะลูก อืมเขื่อนพี่น้องบ้านแมงดาเขื่อนมันอยากแตกพี่น้องเขาเจ้าก็เลยอพยพกันหนีพี่น้องเมื่อคืนก็พากันไปผู้ไปนอนเยือนญาติที่มันอยู่สูงๆนะพี่น้อง น้องอันดามาอยู่มาอยู่เมืองลาวหนีน้ำเลยติลูกเออเนี่ยเป็นเป็นประสบการณ์ลูกเป็นประสบการณ์เอาตัวรอดเข้าใจไหมคะเออไม่มีใครอยากให้เกิด แต่ถ้ามันเกิดแล้วเราก็ต้องป้องกันลูกเนาะอืมอืมนี่ข่าวว่าอีลาที่บอกเลขอีลาที่บอกเลขตัวไหนลูก
เจ็ด เจ็ด
ฮะ
เจ็ด
เจ็ดอะไรคะ
เจ็ดสี่แปด
เจ็ดสี่แปดโอเคค่ะเอาสามตัวเลยเนาะไหนเจ็ดสี่แปดโอ้โหพี่น้องสามตัวตรงๆเลยขอให้ถูกเลยลูกเด้อ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องอันดาแน่น้องอันดาเอ้ยเอ้ยฝนตกสุบือสุเบนตกขักตกแน่พี่น้องตกแบบตกบ่มีนะพี่น้องตกแบบ
ไม่วัน
อาทิตย์หนึ่งอะตกทั้งวันพี่น้องตกปานนี้มันก็เลยเห็นให้เขื่อนบ้านแม่ได้พี่น้องมันก็เลยไปเห็นให้เขื่อนแบบน้ำล้นเขื่อนนะพี่น้องแต่กับเฮาก็บ่รู้ว่าตกข้างล่างมันนะคือมันพร้อมที่จะจะระเบิดไว้ไงพี่น้องพร้อมที่จะแตกนะพี่น้องก็เลยเพิ่นก็เลยอพยพคนนี้ก็คืนมาเพิ่นก็พากันยกย้ายไปอยู่ที่สูงนะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ฝนก็ยังตกพี่น้องตกปล่อยๆพี่น้องตกบ่แห้งแต่ว่าตกปล่อยๆแต่ว่ามืดครึ้มทั้งอันนี้เลยเนาะน้องอันดาก็เตรียมพร้อมเตรียมแพ็คเสื้อผ้าพร้อมใช่ไหมลูกพร้อมหนีอย่างเดียวอืมอะไรนะที่บอกสี่อะไรนะลูก
สี่เจ็ด
หนูจะให้ตัวไหนนะคะ
เจ็ดสี่แปด
เจ็ดสี่แปดโอเคน้องอันดาเจ็ดสี่แปดแม่อันดาตัดออกมาเป็นเจ็ดสี่สี่แปดเจ็ดแปดสำในตัวน้องเนาะแน่ได้พี่น้องอาจจะเป็นโชคเป็นลาภก็ได้พี่น้องน้องอันดาบอกเลขพี่น้องน้องอันดาบอกเลข
มื้อนี้หันสิซื้อเลข เลขป้ามื้อนี้พันเห็นพ่ออีแหลตึกแฮ
เจ็ดสี่แปดนะคะสรุปน้องอันดาวันที่โค้งสุดท้ายตามน้องอันดาโค้งสุดท้ายหนึ่งสิงหาคมหกแปดน้องอันดาให้เจ็ดสี่แปดตัดออกมาเป็นเจ็ดสี่สี่แปดเจ็ดแปดเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบเวลาอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งพี่น้องบ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้องแม้กระทั่งแม่น้องอันดากับน้องอันดาก็เป็นแค่สื่อนำเสนอพี่น้องมากระจัดเด้อพี่น้องเด้อบ่แน่พี่น้องน้องอันดาจะอาจจะให้โชคให้ลาภสามตัวตรงๆก็เป็นได้พี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ รวมบ้านเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะพี่ขึ้นพี่เบิ้ลเลยพี่น้องพี่ยังอีกหน่อยหนึ่งกับบ้านแมวได้พี่น้องเห็นบ่ยังอีกหน่อยหนึ่งพุ่นนะพี่น้องนี่ น้ำขึ้นบักหลายนะพี่น้องพู
มันจะให้โชคไปเก็บ
มาสิพากันมาเอาปลาพี่น้องเพราะว่าน้ำมันไหลเข่า
เจอยัง
น้ำตรงนี้พี่น้องน้ำตรงนี้มันไหลเข่าพี่น้องไหลเข่านี่ นี่ นี่ไหลเข่านี่พี่น้องพากันมาเอาปลานี่พี่น้อง ตกเลยลูกตกเลย
ไม่ตก
นี่พี่น้องพากันมาโต่งปลาพี่น้อง
แม่
นี่พากันมาโต่งปลาพี่น้อง นี่
ปลาเยอะแยะเลย
น้ำไหลบักแห้งนี่พี่น้องเอ้ย อืม
หนูยังไม่เคยเห็นน้ำมันนั้นไม่ก่อนดิ
อืมโหพี่น้ำผู้น้ำขึ้นพี่น้องผู้นะป้าก็ขึ้นน้ำก็ขึ้นพี่น้อง ผู้นะ
ไม่อยากจับ
ป้าก็ขึ้นน้ำก็ขึ้นพี่น้องน้ำบักหลายนะ
แม่แม่หนูขอหนูขอไปยืนตรงนั้นได้ปะ
เดี๋ยวกลัวตกน้ำพี่น้องน้ำมันแรงมากเลยตกลงไปสู้ช่วยกันไม่ได้นะเนี่ย อืม
ก็หนูปีนต้นไม้นี่ตกกว่า
อืมนี่พี่น้อง น้ำขึ้นผู้น้องจะจะท่วมวัดแล้วพี่น้องผู้นะ ยังอีกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาแม่งได้กับเกิดมากับบ่เคยเห็นพี่น้องคนว่า
แม่เราไปตรงนู้นเจอ
เขาเจ้ากับประกาศพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นอัน
ไปเยอะแยะ
เขื่อนไหมพี่น้องเขื่อนย่านเขื่อนระเบิดนะพี่น้องเอ้ยป้าป้าป้า ป้าเต้นกันดึกๆพี่น้อง เว้ย ขึ้นไปขึ้นไปอยู่ข้างอยู่ข้างบนไปไปไปอยู่ข้างบนมันจะตก นี่พี่น้องป้าก็เต้นดองดองแดงแดงอยู่นี่ เอาสะดุ้งมาตรงดูนี่ หาสะดุ้งมาตรงพี่น้องเพราะว่าป้าป้ามันออกป้ามันไล่หลาย ได้จะไปอยู่ตรงนั้น ผมพากันอยู่ตรงนั้นลูก ปลาเต้นดึงดังดึงดังพี่น้อง ปลาตัวละปลาสามสองนิ้วสามนิ้วหนึ่งพี่น้องหลายค่ะ มันไหลเข่าพี่น้องมันไหลเข่านี่ โอ้เมนเบิดพี่น้องผม
โอ้ยต้องต้องต้อง แม่แม่ดูอีก
ต้องเบิ่งพี่น้องเล็กน้อยเขามาจับปลาพี่น้องขาจับปลานี่นี่
แม่ป่านี่นี่
นี่นี่
นี่ป่านี่
ไหน ปลาผูปลา
เออพ่อนั่นแหละ
ผู
ก็ไหน
พี่น้องเล็กน้อยเขามาพากันมา ดักจับปลาพี่น้องพากันเอาเมื่อละรอบหนึ่งพี่น้องนี่อันนี้พากันมาจับใหม่อีกพี่น้อง
นี่
ได้นะ
ได้
มาท่านจำ
มันก็เลย ยาถูก แล้ว ที่หาดูนี่เว้ย เอา ยอดมันมาในทาง
พี่น้องน้ำขึ้นคักขึ้นแน่พี่น้อง
ว่ากันหนูลง
จากริมฝั่งพี่น้องทางนี่ทางเขาวัดพี่น้องนี่ยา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  นี่พี่น้องบ่ได้ใกล้จากวัดพี่น้องนี่เห็นบ่น้ำน้ำกับริมวัดพี่น้องถ้ายังตกอีกจักมือสองมือบ่หยุดนะพี่น้องบ่เหลือพี่น้องพี่น้องนี่
แม่
นี่นี่วัดอยู่นี่พี่น้องนี่
ไม่
นี่ ดูดิมันขึ้นมาฮอดพี่แล้วพี่น้องพี่ ขาตกอีกจักมือสองมือถ้า มันยังบ่บ่หยุดตกพี่น้องมีสิทธิ์ที่จะท่วมบ้านแม่น้องก็ได้ได้พี่น้อง
อันนี้เข้าโตแล้วนะเริ่ม
ลองดูพี่น้ำเนาะ พี่น้องเอ้ยน้ำสุดลูกหูลูกตาผู้
แล้วปู ปวดนี่นี่เรา
ผู้ ผู้แม่นเบิดเลยผู้พี่น้อง
เราเราเราจะปูเอ้ยมดกัด มดกัดตอนไหนวะ
อืม
นี่ดูนี่
โอ้เรื่องแม่งได้ซูมเบิ่งพี่น้องผู้ ผู้น้ำ
กัดเลยนะมดตุน
ผู้เต็มฝั่งบ่เต็มฝั่งเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยผู้
เรื่องมดตุน มันก็พูดยังเจ็บเลย
สุดลูกหูลูกตา
ตาข้ามเลยแล้ว ไม่ได้เลย ชอบข้างแรงดิ อ่าคือเป็นรอย
ผู้เห็นเห็นบ่พี่น้องเห็นขาวๆบ่พี่น้องผู้เห็นขาวๆบ่อันนั้นอีกแม่น้ำหนึ่งพี่น้องอันนั้นแม่น้ำเซจำพรพี่น้องมันสิทะลุกันแล้วกับตรงนี้พี่น้องนี่กับอัน กับเซบ้านแม่น้องได้พี่น้องมันมีสองสองสองที่พี่น้อง อัน มีสองสายพี่น้องสายหนึ่งผู้สายหนึ่งอยู่พุ่นพี่น้องเห็นบ่อีกน้อยหนึ่งกับบรรจุกันได้แล้วพี่น้องเนอะคำโตอีกมือสองมือมันสิบรรจุกันพี่น้องลาดเต็มไปเลยแถวนี้พี่น้อง
เยอะสมมติ
บ่ต้องพูดถึงเลยพี่น้องเอ้ยแต่ภาวนาบ่ให้มันตกอีกพี่น้องให้ฝนหยุดตกเพราะว่า สำนี่ชาวบ้านเพิ่นก็เดือดร้อนแล้วพี่น้องเอ้ย
โชคไปแขวนก็ไม่เป็นแขวนแขวนก็ไม่ไกล
บรรยากาศพี่น้องดูสายฟงสายไฟพี่น้องมัน
ไม่ไกล
เห็นเบิดเลยพี่น้อง
นี่พูดแขวนก็ไม่เป็น ไม่นู่นนะ
บรรยากาศพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเอ้ยตกอาทิตย์หนึ่งทั้งอาทิตย์เลยพี่น้องบ่ให้มาน้ำมันท่วม
อย่าปีน ปีนโชค
ไปเบิดจังไรพี่น้อง
มันบาปนะ โชคคืนเขามันบาปนะมันบาป
ผู้อีกหน่อยหนึงก็วัดพี่น้อง
โชคอะบาปนะ บาป บาปบาป พาใครอ่ะ น้องพาใครวะ พาใครวะ